บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวัง ตวังมังโปสัต ทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิ กินจิเทโว เยสโก ปัญชัง จัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเตตุเม สิทธิลาภัง ชยาชนานะเย มณีจินดาปิยัง จะทะ นังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมะมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นันสันนัสสันตุนะ ปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสะมะนัง ธัมเมธัมมเตเชนะโสตินา สันนัสสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปะสะเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อานุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสตสตถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสถิ กินจิเทโว เยสักโกปัญชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโต ภวันตุเมสิทธิลาภัง ชยานะเยมณีจินดา ปียังจะทะนังสัพเพชนา พหูชนาปียังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะระวังวะรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมะ อุตตมังวะรัง ปริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนะสุทินา นสันตุปัทถวาสัพเพพยาอูปสะเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะสุทินา นสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธภค วิชชาจารณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูล อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะ มหาราชา ตวังมังโปสัตตถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิ กินจิเทโว เยสโกปัจชัง ทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนามาชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง ติหังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนังธัมเมเตเชนะนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธาเชตวามะรัง สวานหะนัง จตุสัจจาสะพังรังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะทากราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินยทกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตสุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะลุทวิโลจนี สังโฆปฏิทิโท สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล สัตกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะทังวะปะพังกโร นิสินิสินะโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวัทโก โสไมหังวัทเนนิจจังปฏิ ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลีมาโร จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตานะลาเต ติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชะลันตาลีสีละเตเชนะอังคะไมอังคะมังเกเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตังสุตตกัง ทชคังปัจจชะโตอาสิวาเมอังคุลิอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาช อาทานาติตยะสุตตกัง อากาเสชนะ ชะทะนังอาสิเสสาปาการะสันติตา ชินานา ชินานา นาวรังสังยุตตาสัปปกาปาการะลังตกตา วาตปิตตาสสัญชาตาพาหิรัตชันตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุนะอนันตชินาเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัชชระมัชชัมหิ วิหารันตัง มหีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสทะ สาสภา อิเจวะมัมโตสุขโตสุระโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุเพ นุภาเวนะชิตันตรายโย สสัทธัมมานุภาป วะปาลิโต จารามิชินะปัชชเรติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสมิสมะพินิมมิตวามิตะสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโคระสะเสนะมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชติสัพพะรัตติง โครัมปนาละวะกะมัคคะมัทธะ ยังขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรัง อติตมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะ สุทารุนันตัง เมตตภูเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัก ตะคัตขมะหิตะ หิตะสุทารุนันตัง ทาวันติโย ชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังขตมะโน ชิตวามุนินโต ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทะรัง อิวะคัพพินียา จิตจายะทุกขะวจนัง ชนะกยมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจวิหายะมติสัจจกวัตกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปริชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคัง วิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิติภุชเคนะ สุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิพทาภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโย วาจโนทินาทิเนสารเตมตันตี หิตวานะเนกวิธินานิ วิธานิจุปัทถวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพนิปานินัง ปุเรตวาปารพีปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเฉนะหุนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัมพุทธานังอาคปโต อัปโมปะโมทติ สุนัขขตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุติตัง สุขโนสุมุตโต จะสุยิฏฐังพรหมจาริสุ ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะ ละพันตันเตตันเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสนติปวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสนติปวัตุเต ภวตุสัมภมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสนติภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตาธัมมทาทานีนะ ภวันเตปูชิตา โสทิงกโรนะเตถะ วิหารมันทะเล เถราจะมัจฉานวกาทะภิกขโว สารมิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาชลาพุชิชาเยปิอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปตาปปาติกา นิยานิยยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัต ตถายะจะหิตายะจะอัมเมอัมเห รักขตุสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒทิง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปเวหิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปินามิโน พุทธศาสเนสัมมาทารัง ปเวชันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฒิภาวายังวายะ สตานัง สมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาอะ อัต ระชัง นิจจังรักขันติปุตตากัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชคณ คาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา พยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิส โสกาโหนตุ สพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภวา ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภลัปปตา ปัจเจกานัจจะ ยังพลัง อรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรัง โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรัง โหนตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ